โอเคครับผม TANK-G ครับผมนะฮะวิธีการลงก็นี่เลยครับ เมื่อคุณลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะกันนะครับอ่าโอเคครับต่อ TANK-G เท่ากับคอมนะครับอ่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ พอขึ้นมานี้ก็กดที่ตัวเขาได้เลยนะครับ แล้วก็ไปกดที่นี่เลยครับ Open Amp File นี่นะครับ แล้วก็เลือกแอมแบบนี้นะครับแอมที่ผมใช้ประจำแล้วก็ใช้ ปัจจุบันนี้จะจะเป็นชุดนี้เลยนะครับ นี่ครับก็คือชุดนี้นะครับ Good นะครับ จริงๆผมจะพิมพ์ว่า Good นั่นแหละพิมพ์ผิด <laughs> Good เจ บี เอฟ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดแล้วก็กด Open อ่ามันก็จะมาแบบนี้นะครับอ่าวิธีการเลือกแอมง่ายๆเลยนะครับ กด Select ก่อนปึ๊บมันก็จะขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วก็นี่ครับเลือกช่องที่เราจะวางก็คือเลือกเลือกตามเลขเลยนะครับ รันมาเลยแล้วก็กด Save แบบนี้ แล้วมันจะขึ้นเขียวๆ Success อ่าต่อมาเราก็ทำทีละขั้นตอนลงมาเลยทีละเลขเลยก็คือเหมือนกันอ่า select แล้วอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดอันนี้ก่อนนะครับ เลือกตามเลขนะครับ ถ้าไม่กดตามเลขมันจะไม่รันให้นะครับ เพราะว่าเราใส่ preset เนี่ยนะครับ มันจะไม่รันตามเลขให้เดี๋ยวมั่วนะครับ เสียงมั่วเลยนะ อ่าโอเค ต่อมาทำแบบนี้เลยนี่ทำตามผมเลย อันนี้อันนี้ผมทำไปแล้วนะ ขออนุญาตข้ามขั้นตอนนี้ไปถึงอันที่เก้าเลยนะ อ่ะสมมุติอันที่เก้าอ่ะอ่าอันที่เก้าก็เลือกมาอันที่เก้าอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่าพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็นี่เลยครับกด all นะครับ import all preset ตรงนี้ เห็นครับ แล้วก็เลือกอันนี้ เห็นไหมครับ ผมตั้งชื่อไว้ ผมไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรคือมันมีเยอะมากๆนะครับ อ่า Line Six เนี่ยสองพันยี่สิบสี่นะครับ ผมก็ตั้งมั่วๆของผมไป <laughs> นะครับ preset นี้นะครับ ก็คือทั้งหมดเลยนะครับ 36 เสียงจะอยู่ในนี้หมดเลย นี่ครับตั้งแต่อันที่หนึ่งเลยนะครับ อ่า นี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเลยนะครับนะโอ้โหคือเรียกว่า แต่ละแบงค์เนี่ยนะครับ มันก็จะมาอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ คือกดปุ๊บมันก็จะเป็นเสียงรันมาตามคลิปเลยนะครับ แล้วไฟเฟยอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เปลี่ยนสีเอาได้นะ นี่นะครับ color นะครับ คุณอยากให้เสียงโซโล่เป็นสีแดงอ่ะเปลี่ยนได้ไหมครับ แล้วก็กด save preset แค่นั้นเองครับ นี่ไฟของคุณก็เป็นสีแดงแล้วแบบนี้ แค่นั้นเองครับผมอ่าขอบคุณที่อุดหนุนร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ด้วยกันขอบคุณมากครับ จัดไปครับ